ายคริสตจักรต้องกลับใจ วันนี้นะครับเราก็จะมา ดูวิวรณ์บทที่สองด้วยกัน เราจะมาสรุปแค่ประเด็นสำคัญสำคัญนะครับเราอาจจะไม่ได้ศึกษาแบบเจาะลึกทุกรายละเอียดของวิวรณ์แต่เราก็จะมาดูประเด็นสำคัญสำคัญของแต่ละบทในวิวรณ์ด้วยกัน แล้วนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับคริสตจักรทั้งเจ็ดแห่งนะครับ แต่ในบทที่สองนี้พูดถึงคริสตจักรแค่สี่แห่งก่อนอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับในบทที่สองนะครับข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดก็พูดถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสในสมัยของอาจารย์ยอห์น และเราเห็นว่าในข้อหนึ่งนั้นผู้ที่ ตรัสนั้นคือพระเยซูนะครับเพราะในข้อหนึ่งบอกว่าพระองค์ผู้ทรงถือดาวทั้งเจ็ดไว้ในพระหัตถ์เบื้องขวาและดำเนินอยู่ท่ามกลางคานประทีปทองคำทั้งเจ็ดนั่นคือพระเยซูเป็นผู้ตรัสเราต้องจำไว้นะครับว่า เริ่มจดหมายที่ส่งถึงคริสตจักรเอเฟซัสเนี่ยพระเยซูเป็นผู้ตรัส และพระเยซูยังบอกในข้อสองข้อสามว่าพระองค์ทรงรู้เห็นไหมเพราะพระเยซูตรัสว่าเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้าในข้อสอง และพระองค์บอกในข้อสามว่าเรารู้ดังนั้นนะครับเราเห็นว่าพระเยซูนั้นทรงทราบทุกสิ่งเกี่ยวกับสิ่งที่คริสตจักรทำสิ่งดีๆที่คริสตจักรทำและสิ่งไม่ดีที่คริสตจักรทำเหมือนกันเพราะพระเยซูก็ตำหนิคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสที่เขาละทิ้งความรักดั้งเดิมของพวกเขา และเราเห็นด้วยว่าคริสตจักรของพระเยซูนั้น ถ้าทำบาปอยู่ก็ต้องกลับใจเพราะพระเยซูตรัสในข้อห้าว่าพวกเขาต้องจงกลับใจเสียใหม่เห็นไหมครับและประพฤติตามอย่างเดิม และพระเยซูทรงเตือนว่าถ้าพวกเขาไม่กลับใจพวกเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นคริสตจักรไม่ได้เป็นคันประทีปไม่ได้เป็นความสว่างแก่ชาวโลกอีกต่อไปนะครับข้อห้าบอกไว้ เห็นไหมคริสตจักรที่เอเฟซัสก็ต้องกลับใจจากบาปที่พวกเขาทำอยู่ ในข้อหกพูดถึงพวกนิโคลัสนิยมนะครับซึ่งเป็นพวกที่พระเยซูทรงเกลียดนั่นคือนิโคลัสนิยมเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษคือ Nicolaitans ถ้าภาษาเดิมนะนิโคแปลว่าพิชิต Laitans ก็คือฆราวาสหรือคนธรรมดา ก็แปลว่าพวกนี้เป็นพวกที่พิชิตฆราวาสหรือพิชิตคนธรรมดา นั่นแปลว่าคนพวกนี้นะครับอาจจะมีการปกครองเป็นระดับชั้น ลำดับสงฆ์ แล้วพวกเขาใช้อำนาจในการกดขี่ฆราวาสหรือกดขี่พวกคนธรรมดาผู้เชื่อธรรมดา อ่าเราก็ต้องคิดดูให้ดีว่าพวกนิโคลัสนิยมนั้นมีลักษณะเหมือนคนพวกไหนการปกครองเป็นลำดับชั้นใช้อำนาจปก กดขี่และปกครอง ผู้เชื่อ อ่าในข้อเจ็ดนะครับเราเห็นว่าผู้ที่ตรัสลงท้ายคืออะไรพระวิญญาณตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลายอ่าใครมีหูให้ฟังเห็นไหมครับว่าพระเยซูทรงเริ่มกล่าว ในข้อหนึ่งและข้อเจ็ดพระวิญญาณตรัสก็แปลว่าพระเยซูกับพระวิญญาณทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับ อืมเดี๋ยวเราจะเห็นต่อๆไปแพทเทิร์นนี้คือพระเยซูทรงเริ่มตรัสและพระวิญญาณเป็นผู้ตรัส ปิดท้าย คราวนี้ดูคริสตจักรเมืองสเมอร์นาเห็นไหมครับ ก็ขึ้นต้นด้วยพระเยซูอีกแล้วในข้อแปดนะข้อแปดถึงข้อสิบเอ็ดคริสตจักรที่เมืองสเมอร์นาเป็นคริสตจักรที่ดีนะครับไม่มีอะไรต้องกลับใจพระเยซูทรงชม แล้วพระเยซูก็บอกในข้อแปดว่าเห็นไหมพระองค์เป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายผู้ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้วและกลับฟื้นขึ้นอีก เหมือนในบทที่หนึ่งข้อสิบแปดเลยนะครับเห็นไหมพระเยซูเป็นพระเจ้านะเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายนะซึ่งตายไปแล้วนะสิ้นพระชนม์ไปแล้วและกลับฟื้นขึ้นใหม่ เหมือนที่ในบทที่หนึ่งข้อสิบข้อสิบแปดบอกไว้นะครับอ่ะพระเยซูทรงเริ่มตรัสก่อนอีกแล้ว และพระองค์ก็บอกในข้อเก้าว่าเรารู้จักเรารู้เห็นไหมพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง และข้อสิบก็พูดถึงพยามารนะครับสามารถมาทดลองผู้เชื่อได้เหมือนที่มันเคยทดลองโยบ แต่พระองค์ก็สัญญาว่าพระองค์จะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่คนที่สัตย์ซื่อ และในข้อสิบเอ็ดก็ลงท้ายเห็นไหมครับว่าพระวิญญาณตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลาย พระเยซูกับพระวิญญาณทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน อืม คราวนี้มาคริสตจักรที่สามคือคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมเห็นไหมครับเริ่มต้นด้วยพระเยซูอีกแล้วในข้อสิบสองพระองค์ผู้ทรงจริงๆแปลว่าผู้ทรงมีดาบสองคมนะไม่ใช่ถือ เพราะดาบสองคมนี้ออกมาจากปากของพระเยซูนะ ดูเดี๋ยวเราเห็นในข้อสิบหกพระองค์ผู้ทรงมีดาบสองคมที่คมกริบก็คือดาบแห่งพระวจนะพระแสงเห็นไหมพระแสงพระวิญญาณคือพระคำของพระเจ้าคือดาบสองคมนะครับ นี่คือพระเยซูตรัสในข้อสิบสองและพระองค์ก็บอกในข้อสิบสามว่าเรารู้จักรู้จักเห็นไหมพระเยซูรู้จักแนวการกระทำของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัม ซึ่งพวกเขาก็ดันถือคำสอนของบาลอัมนะครับซึ่งไม่ดีเลย ข้อสิบห้าก็พูดถึงพวกนิโคลาสนิยมอีกแล้ว คือพวกที่พิชิตคฤหัสถ์พวกนิโคลาสนิยมนะพิชิตฆราวาสคือใช้อำนาจปกครองเหนือผู้เชื่อธรรมดา พระเยซูตรัสมาเดิมพระองค์ทรงเกลียดเกลียดชังพวกที่ใช้อำนาจกดขี่ผู้เชื่อ และพระเยซูก็ตรัสกับมือคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมในข้อสิบหกว่าจงกลับใจเสียใหม่เห็นไหมครับถ้าคริสตจักรของพระเจ้าทำบาปพระเยซูก็ประสงค์ที่จะให้พวกเขากลับใจเสียใหม่พระเยซูทรงบัญชาพวกเขาว่าจงกลับใจเสียใหม่เห็นไหมไม่ฉะนั้นพระองค์จะทรงสู้กับ พวกเขาด้วยดาบแห่งปาก ฮะดาบแห่งปากของพระเยซูคือดาบสองคมคือพระคำของพระเจ้าในข้อสิบสองบอกไว้ และลงท้ายด้วยข้อสิบเจ็ดอีกเห็นไหมครับว่าพระวิญญาณตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลาย พระเยซูพระวิญญาณเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันเหมือนเดิมนะครับและพระองค์สัญญาว่าจะประทานมานาที่ซ่อนอยู่หินขาว ให้แก่ผู้นั้นนะซึ่งเราไม่ทราบชัดเจนว่าหินขาวนี่คืออะไรนะครับ มาดูข้อสิบแปดบ้างอ่ะคราวนี้คริสตจักรที่สี่ นะคริสตจักรที่เมืองทิยาทิราก็เป็นคริสตจักรที่ต้องกลับใจใหม่เหมือนกันและพระเยซูก็ขึ้นต้นในข้อสิบแปดว่าพระองค์เป็นผู้ตรัสนะพระองค์ผู้ผู้ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ก็ตรัสในข้อสิบเก้าว่าเรารู้จักเห็นไหมครับพระเยซูรู้จักแนวการกระทำของคริสตจักรทุกแห่ง พระองค์ทรงรู้ว่าเบื้องปลายของพวกเขามีมากกว่าเบื้องต้น และพระองค์ทรงตำหนิพวกเขาในข้อยี่สิบที่ว่าพวกเขายอมให้เยเซเบลหญิงผู้พยากรณ์มาล่อลวง ผู้รับใช้ของพระเยซูนะครับให้ล่วงประเวณีให้กินของที่บูชาแก่รูปเคารพอืม คริสตจักรนี้ก็ยังทำบาปนะปล่อยให้ผู้หญิงมาเทศนามาสั่งสอน สอนล่อลวงให้สมาชิกนะครับไปทำสิ่งไม่ดีล่วงประเวณีกินของบูชารูปเคารพ ในข้อยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมพระองค์ประสงค์ที่ให้พวกเขากลับใจใหม่ พระองค์ประทานโอกาสให้ให้หญิงนั้นกลับใจแต่นางไม่ยอมกลับใจนะครับ และข้อยี่สิบสองพระองค์ก็ทรงบัญชาว่าถ้าพวกเขาไม่กลับใจนะจะต้องระทมทุกข์แน่ เว้นไว้แต่คนเหล่านั้นจะกลับใจจากการกระทำของตนตรงท้ายข้อยี่สิบสองบอกไว้นะครับ และพระเยซูสัญญาว่าพระองค์จะประทานตอบแทนให้บำเหน็จตามการกระทำนะของพวกเขาข้อยี่สิบสามบอก และข้อยี่สิบสี่พระเยซูยังตรัสถึงความล้ำลึกของซาตานนะครับ ซึ่งเราไม่รู้คืออะไรแต่ มันเป็นสิ่งที่ คริสเตียนไม่ควรไปถือนะความล้ำลึกของซาตานอาจจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ และพระเยซูสัญญาในข้อยี่สิบห้าว่าเห็นไหมสิ่งที่เจ้ามีอยู่นั้นจงยึดไว้ให้มั่นพระองค์บัญชาพวกเขายึดไว้ให้มั่นจนกว่าพระองค์เสด็จมาพระเยซูจะเสด็จมาอีกทีนะครับดังนั้นคริสตจักรต้องยึดสิ่งที่มีอยู่แล้วไว้ให้มั่น และพระองค์สัญญานะ ผู้ใดมีชัยชนะนะครับที่มันผ่านมานะถ้าผู้ใดมีชัยชนะหมายถึงว่าคนนั้นมีความเชื่อนั่นเองเชื่อในพระเยซูนะครับในข้อเจ็ดบอกไว้ผู้ใดมีชัยชนะนะข้อสิบเอ็ดก็พูดถึงผู้ใดมีชัยชนะคือผู้ที่มีความเชื่อนั่นเองคือถ้าเรามีความเชื่อในพระเยซูถือว่าเรามีชัยชนะแล้วนะครับ ข้อสิบเจ็ดก็เหมือนกันผู้ใดมีชัยชนะแต่ตรงนี้สำหรับข้อยี่สิบหกนะครับต่างไปนิดนึง เพราะข้อยี่สิบหกบอกว่าผู้ใดมีชัยชนะและคราวนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้ามาและถือรักษากิจการของเราไว้จนถึงที่สุดนั่นคือพระเยซูทรงมีพระสัญญาพิเศษให้แก่คนที่อ่ะมีชัยชนะคือคนที่เชื่อแล้วและถือรักษากิจการของพระองค์ไว้จนถึงที่สุดด้วยคือมีความเชื่อฟังต่อคำบัญชาของพระองค์พระองค์สัญญาว่าจะให้ผู้นั้นมีอำนาจครอบครองบรรดาประชาชาตินะคริสเตียนที่เชื่อฟังถือรักษาสิ่งที่พระเยซูบัญชาไว้เขาจะมีอำนาจบังคับบัญชาคนทั้งหลายด้วยคทาเหล็กเห็นไหมครับเหมือนในข้อยี่สิบเจ็ดบอกไว้ ตามที่พระเยซูได้รับจากพระบิดา และพระองค์สัญญาด้วยว่าจะมอบดาวประจำรุ่งให้แก่ผู้นั้น นะข้อที่พูดถึงดาวประจำรุ่งคือสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าและวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบหกจริงๆแล้วดาวประจำรุ่งนี้สื่อถึงพระเยซูนะครับไม่ได้สื่อถึงซาตานนะ ซาตานเป็นผู้ถือความสว่างถ้าในอิสยาห์บทที่สิบสี่ข้อสิบสองบอกไว้แต่พระเยซูเท่านั้นนะครับที่เป็นดาวประจำรุ่ง แต่เราไม่รู้ว่าตรงนี้หมายถึงตัวพระองค์เองหรือเปล่าดาวประจำรุ่งนะแต่ข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงดาวประจำรุ่งก็ หมายถึงพระเยซูนะครับ และสุดท้ายก็ปิดท้ายเห็นไหมว่าใครมีหูให้ฟังข้อความซึ่งพระวิญญาณตรัสไว้แก่คริสตจักรเหล่านี้คริสตจักรทั้งเจ็ดแห่งรวมถึงคริสตจักรทั้งหลายด้วย โอเคนะครับวันนี้บทที่สองนะ เราแค่สรุปคร่าวๆนะครับคริสตจักรสี่แห่งนะมีที่ต้องกลับใจใหม่อยู่สามแห่ง มีแค่แห่งเดียวนะครับไม่ต้องกลับใจใหม่คือสเมอร์นาแต่ที่เหลืออีกสามแห่งนั้นมีที่ต้องกลับใจใหม่ เพราะว่าพระเยซูนับอยากให้คริสตจักรของพระองค์คริสตจักรที่พระองค์ทรงรักที่พระองค์ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตของพระองค์เองนั้นต้องกลับใจจากบาปเพื่อที่พระองค์จะยกโทษให้แก่ลูกของพระองค์นะครับ ขอพระคุณและสันติสุขสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านในพระเยซูนะครับ